รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน
สวัสดีครับน้องๆ พี่คิวคิวมาแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก น้องๆครับ พรุ่งนี้ก็จะถึงวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ของทุกปีครับ วันวิสาขบูชา มีความสำคัญก็คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานครับ เราชาวพุทธก็มักจะไปทำบุญตักบาตรฟังเทศน์และเวียนเทียนที่วัดกันล่ะครับ และวันนี้พี่คิวคิวมาพร้อมกับหนูน้อยผู้น่ารักทั้งสี่คน ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก
สวัสดี
ค่ะ
ชื่อพามครับ ชื่อไพลินค่ะ
ชื่อตันตัน
ชื่อตอมครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิริพจน์ธนเจริญชัยครับ ชื่อเล่นชื่อตอมครับหกขวบครับ
วันนี้อะตอมมากับใครครับ
พ่อแม่น้อง
น้องชื่ออะไรครับ
อลิส
อลิส
สวัสดีค่ะ ชื่อตันตันค่ะ ทันทันนานค่ะสิริเบญจวรรณค่ะ
อายุกี่ขวบคะ
ห้าขวบค่ะ
วันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรประภา ชื่อเล่นชื่อน้องไพลินค่ะ อายุหกขวบค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลแพร่กษาวิเทศศึกษาค่ะ ขึ้นป หนึ่งแล้วค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับพ่อแม่ค่ะ ตรงนี้ สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนาวิทย์ล้อมแก้ว ชื่อชื่อพามครับ อายุห้าขวบครับ อยู่โรงเรียนอุดมวิทยาครับ อยู่บาสามครับ
ได้ข่าวว่าน้องอะตอมเล่นเทควันโดได้ด้วยเหรอครับ
เขาเล่นกีฬาเทควันโดครับอยู่สายเหลืองสองครับ
เคยไปแข่งไหม ไม่เคยเหรอ อยากไปแข่งไหมครับ แล้วรู้จักนักกีฬาเทควันโดดังๆไหมครับ
เทนนิส
พี่เทนนิสเขาได้เหรียญอะไรครับ
เหรียญทองครับ
แล้วอะตอมอยากได้เหรียญทองไหมครับ ตันตันมีพี่น้องไหมครับ
มีน้องค่ะ
มีน้องสาวหรือน้องชาย
น้องสาวค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ตุนตุนนะคะ
ได้ข่าวว่าเราชอบเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ใช่
เล่นเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
ไม่กลัวล้มเหรอคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วใครสอนเล่นคะ
ไปเรียนค่ะ
เวลาเล่นต้องระวังอะไรบ้างคะ
ระวังล้มใส่หมวกกันน็อก
อ่า
ใส่ แขนใส่เข่าค่ะ
แล้วหนูเคยล้มไหมคะ
เคย
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
พี่ชายโตมากไหมคะ
สิบขวบค่ะ
ใครดื้อกว่ากันคะ
พี่ค่ะพี่ค่ะ
<laughs> แล้วน้องไพลินดื้อไหมคะ
อุ๊ยโดนดุบ่อยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ใครดุกว่ากันคะ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะ
ของเล่นที่เพิ่งได้มาชิ้นล่าสุดคืออะไรคะ
บล็อกไม้ค่ะ
แล้ววันนี้อยากได้ของเล่นอะไรคะ
บล็อกไม้ค่ะ
ชอบเล่นกีฬาไหมครับ
ชอบครับ
เล่นกีฬาอะไรครับ
กีฬาบอลครับ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งแบกบอลครับ
แล้วนอกจากเตะบอลแล้วหนูชอบเล่นอะไรอีกครับ
จักรยานครับ
จักรยานสี่ล้อหรือเปล่า
สองล้อครับ
นี่แล้วใครสอนเราครับ
ไม่มีใครสอนครับ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
คือวันพระค่ะ
วันพระค่ะวันเกิดวันตรัสรู้เฉยของพระพุทธเจ้าครับ
รู้จักคำว่าประสูติไหมคะ
รู้จักค่ะพระพุทธเจ้าเกิดค่ะ
จุดคือวันเกิดครับ
รู้จักคำว่าตรัสรู้ไหมคะ
คือพระเจ้ารู้ดีค่ะ
การรู้ครับ
ของใครครับ
ของพระพุทธเจ้าครับ
แล้วปรินิพพานล่ะคะ
คือพระเจ้าตายค่ะ
โอ้โหใครสอนคะเนี่ย
แม่ค่ะ
แล้วเวลาถึงวันวิสาขบูชาเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ไปวัดค่ะ
ไปวัดกับใครครับ
พ่อกับแม่ค่ะ
ที่วัดมีอะไรบ้างครับ
มีพระ
เวลาเจอพระเราทำยังไงลูก
ไหว้
ไหว้ไหว้ยังไงครับ แล้วเวลาเราไปไหว้พระเราต้องใช้ดอกไม้ดอกอะไรคะ
ดอกบัวค่ะ
แล้วเคยไปวัดไหมครับ
เคยไปครับ
ไปกับใครครับ
ไปกับแม่ครับไปไหว้พระให้อาหารปลาครับ
การให้อาหารปลาที่วัดถือว่าเป็นการทำบุญไหมครับ ใครสวดมนต์เป็นบ้างในนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ใครเคยนั่งสมาธิยกมือ นั่งสมาธิเขาทำยังไงเนี่ย
นั่งขัดสมาธิครับ
นั่งขัดสมาธิพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม เป็นชาวพุทธศาสนาเราจะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ ใครหลับแล้ว ใครนั่งสมาธิอยู่ยกมือขึ้น <laughs> เอาหลุดแล้ว
เมื่อไหร่จะตื่นสักที
โอ้โห ตบมือหน่อยแล้ว ใครบอกได้บ้างว่านั่งสมาธิแล้วมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ช่วยให้เรามีสมาธิเรียนเก่งๆ
โอ้โห พุทธศาสนิกชนตัวน้อยของเราเก่งกันมากๆเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องได้เวลาที่จะไปจับลูกบอลสีเพื่อที่จะไปเลือกของเล่นกันแล้วล่ะครับ น้องๆพร้อมที่จะจับลูกบอลกันไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
คนแรกใครดีครับ โอเค จับเลยครับน้องไพลิน สี
เหลือง
โอเคครับคนที่สองครับน้องพรามครับ น้องพรามได้สี
ฟ้า
ฟ้าครับโอ้โห คนต่อไปครับน้องตันตันได้ลูกบอลสี สีม่วงครับและคนสุดท้ายครับ น้องอะตอมได้ลูกบอลสีชมพูนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นกันตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิว บ๊ายบาย
โตขึ้นเพื่อนๆอยากเป็นอะไรมาหาคำตอบได้ในรายการหนูทดลอง Little Explorers พบกันวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงเช้าที่ อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะคะทุกคน
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก